เครื่องทนไซส์ใหญ่ดีไซน์หรูหรา แล้วคันนี้ราคาหายจากป้ายแดงไปถึง เจ็ดแสน บาท กับ Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid Premium ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้เป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าที่ดูแลโคตรดี สนนราคาขายที่เพชรยนต์ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทตลอดสัญญา ดอกเบี้ย สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ทุกอาชีพเลยนะคะสำหรับตัวรถน่าใช้งานขนาดไหนเดี๋ยวมาชมกันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะตัวไฟหน้าเป็นไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะเซ็นเซอร์รอบคันเลยคันนี้ล้อแม็กอลลอยนะคะของเดิมโรงงานนะพร้อมยางดันลอปปีใหม่สภาพสวยเลย แล้วคันนี้นะคะเป็นสีพิเศษนะสีลงเล่มเรียกสีเทานะคะสีจริงสวยงามมากๆค่ะ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี เส้นคมสวยงามเลย แล้วคันนี้นะคะเป็นตัวไฮบริดนะอัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยประมาณ ยี่สิบห้า กิโลลิตรเลยนะคะ Toyota เคลมไว้บอกเลยว่าครบมากๆสำหรับภายในนะคะมาดูภายในกันคันนี้ได้เป็นภายในสีพิเศษเป็น two-tone นะคะคอนโซลสีดำเบาะสีเบจนะหนังเดิมๆโรงงานเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าแปดทิศทางออปชั่นจัดเต็มพร้อมระบบ safety ความปลอดภัยครบคันเลย แล้วคันนี้นะคะใครสนใจคันนี้นะ กดติดตามทักแชทคอมเมนต์ทิ้งเบอร์โทรได้เลยค่ะ